สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่สามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนั้นได้รับคำเตือนว่าเขาอาจจะถูกจับกุมหากว่าเข้าร่วมการประชุมสุดยอดกลุ่ม BRICS ที่ประเทศแอฟริกาใต้ในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับแม้ว่าทางรัฐบาลรัสเซียจะยังไม่ได้ออกมายืนยันว่าผู้นำประเทศนั้นจะเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้หรือไม่ ตามรายงานข่าวนั้นระบุว่าทางการแอฟริกาใต้ได้เตือนว่าพวกเขาจำเป็นที่จะต้องจับกุมตัวประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินหลังจากที่ศาลอาญาระหว่างประเทศหรือว่า ไอ ซี ซี ในกรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์นั้นออกหมายจับเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวรายงานข่าวนะครับว่ามีการอ้างอิงจากแหล่งข่าวภายในรัฐบาลของแอฟริกาใต้ว่าคณะกรรมาธิการพิเศษของรัฐบาลที่จัดตั้งโดยประธานาธิบดีไซริล รามาโซฟาผู้นำแอฟริกาใต้พิจารณาหมายจับระหว่างประเทศดังกล่าวได้ข้อสรุปว่าแอฟริกาใต้ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากการจับกุมตัวประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินหากเขาเดินทางเข้าประเทศเพื่อร่วมการประชุมสุดยอดกลุ่ม BRICS ที่จะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้ เจ้าหน้าที่รัฐบาลบอกว่าไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากการจับกุมตัวหากเขามาที่นี่เราจำเป็นที่จะต้องควบคุมตัวเขา นอกจากนี้นะครับตามรายงานบอกว่าเจ้าหน้าที่รัฐบาลแอฟริกาใต้ได้พยายามหาทางแก้ไขปัญหาทางการทูตที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกในครั้งนี้โดยมองว่าการแก้ไขปัญหาที่เป็นไปได้คือการที่ตัวประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเข้าร่วมการประชุมทางออนไลน์ผ่านระบบ video conference ก็จะทำให้พวกเขานั้นไม่ลำบากใจมากนักในการที่จะต้องดำเนินการตามคำเรียกร้องของ ไอ ซี ซี หรือว่าศาลอาญาระหว่างประเทศที่มีการออกหมายจับผู้นำรัสเซียในคราวนี้ตามการรายงานข่าวนั้นบอกว่าแหล่งข่าวก็บอกนะครับว่าทางเลือกเดียวที่มีตอนนี้คือต้องการให้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเข้าร่วมการประชุมสุดยอดจากรัสเซียผ่านทางโปรแกรมทีมหรือว่าซูมทั้งนี้กลุ่ม BRICS นั้นก็ประกอบไปด้วยบราซิลรัสเซียอินเดียจีนและแอฟริกาใต้ในเดือนสิงหาคมนี้ก็จะมีการประชุมสุดยอดผู้นำของกลุ่ม BRICS นะครับแล้วก็มีการวางเอาไว้ว่าในการประชุมครั้งนี้อาจจะมีการพิจารณาว่ากลุ่ม BRICS นั้นจะมีการรับสมาชิกใหม่เข้าร่วมด้วยหรือไม่เพราะว่าเวลานี้หลายประเทศนั้นมีความต้องการที่จะเข้าเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม BRICS นะครับหรือว่าต้องการเป็นสมาชิกของกลุ่ม BRICS แล้วก็ยื่นความประสงค์ยื่นความจำนงเอาไว้แล้วอย่างเช่นอิหร่านหรือว่าอาร์เจนตินาเป็นต้นนะครับดังนั้นต้องรอดูว่าท้ายที่สุดแล้วในเดือนสิงหาคมนี้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นจะเดินทางไปร่วมประชุมด้วยตัวเองที่ประเทศแอฟริกาใต้หรือไม่และถ้าตัวเขาเดินทางไป ทางด้านรัฐบาลของแอฟริกาใต้นั้นจะกล้าควบคุมตัวเขาหรือว่าจับกุมตัวเขาเพื่อส่งให้กับศาลอาญาระหว่างประเทศในกรุงเฮกหรือไม่นี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่อง THAinternews นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศก็ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THAinternews ด้วยครับ